นึกอยากกินพะโล้แต่รสชาติที่ซื้อมันไม่โดนใจ วันนี้ Mancook ขอเสนอเมนู ต้มพะโล้โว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  มีไข่ด้วยนี่หว่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขั้นแรกต้มไข่แบบนี้ ใส่เกลือนิดหน่อย เสร็จแล้วปอกเปลือกไข่แบบนี้ ไม่เอาทำไปเพื่อทำแบบนี้ก็จบทำไรให้มันยุ่งยาก พามง่ายนิดเดียวทำให้ยากเพื่อวัตถุดิบมีดังนี้รากผักชีกระเทียมน้ำตาลปี๊บไข่ต้มสุกเครื่องพะโล้หมูสามชั้น มาหั่นหมูแบบนี้ ใหญ่ๆไปเลย เดี๋ยวมันก็หด กระเทียมรากผักชีลงครกตำ ตำ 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 ตั้งกระทะ น้ำมันนิดหน่อยกระเทียมรากผักชีลงไปผัดให้หอม เครื่องพะโล้ลงไปผัดด้วยให้หอมเลยนะ ตักพักไว้แบบนี้ น้ำตาลปี๊บลงไปผัดจนละลาย เติมเครื่องผัดลงไปผัดต่อ เติมน้ำปลาทัพพีครึ่ง หมูสามชั้น ผัดให้สุก เติมน้ำให้ท่วม คน เติมพริกไทย ช้อนฟองออก ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสัน ไข่ลง รอเดือด เดือดและ ดูดิ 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 ดู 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 ตักชิม มาชิม
มาจ้าพะโล้เรามาแล้วนี่เราชิมอย่างนี้เลยแบบนี้เดี๋ยวเราเคี่ยวต่อประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้มันยังไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่ ชิมก่อนหอมมากเลยหอมผงพะโล้ อืม พะโล้เลยอาจารย์
ก็ไข่พะโล้
อืม หวานนำ
อืม
เค็มเค็มก็คือมีเค็มตัดตามอ่ะเราต้องใช้เค็มตัดเพราะว่าเราใส่น้ำตาลเยอะอันนี้เราใช้ไข่เป็ดนะครับไม่ใช่ไข่ไก่ อืมนี่ไข่นกกระทาด้วย
อืม
อืม โอ้โห นุ่มนุ่มนุ่มไม่หวานมากแต่ก็ก็คือพะโล้มันต้องหวานถูกป่ะ
อืม
อืมแต่มันหวานแบบกินเล่นได้อาจารย์ลองเชื่อลองดูเลย
อืม
เราไม่ได้หวานเหมือนที่เขาขายกันอะที่เขาขายกันมันหวานเจี๊ยบใช่ป่ะ
อืม
เดี๋ยวต้มต่ออีกหน่อยเนื้อมันก็จะแบบยุ่ยๆโอ้โหมันจะสุดยอดขนาดไหนกันเดี๋ยวก็กินได้แล้วเห็นไหม
อืม
อืม
รสชาติดีมาก
ลองไข่ลองไข่ไข่เป็ดไข่เป็ดนี่โดน ต้องเป็นไข่เป็ดเด้งๆแบบนี้เห็นไหม
อืมอืม
ไข่มันเด้งๆใช่ไหมเนี่ยถ้าเป็นไข่เป็ดมันจะเด้งเห็นไหม
อ่าอ่า
ถ้าเป็นไข่ไก่มันจะไม่ใช่แบบนี้
คนละกลิ่นกันด้วย
อืมลองกิน
อร่อยมาก
สุดยอดจาน ดู